เขาบอกว่าที่เขาซื้ออันนี้เพราะว่าเขาจะไป happy birthday พี่ไฟฟ้า เขาเสียสละนะเนี่ย เขาเสียสละที่เขาไม่เอาอะไรนะดินน้ำมันเพื่อเจ้าจะใส่เจ้าหญิงเขาบอกให้ฉันมัดผมให้ แล้วก็ให้ใส่อันนี้ให้เขาหน่อย เขาจะไปสุขสันต์วันเกิดพี่ไฟฟ้าดูดิ เขาเป็นคนบอกให้ฉันมัดให้เอา ไปเร็ว
ฟ้า
Happy birthday to you Oh oh Happy birthday to you Happy birthday
หมวยหมวยไอ้ทำผม
นางฟ้าค่ะ
Happy ให้เจ้าของวันเกิดหน่อย เดี๋ยวนี้
ตูดใคร เอาตูดออกเดี๋ยวนี้
คนนี้ คนนี้
เอาตูดออก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
จะแบ่งข้าวหอมหนึ่งลูกแล้วฝนหนึ่งลูกพี่สองลูก อย่าเล่นอย่ากิน เดี๋ยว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 ขายก่อนจุดเทียน อ่ะไฟฟ้าใส่แว่นไหม มองไม่เห็น เจ้าของวันเกิดหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ เอาไฟฟ้าจับขึ้น
นั่งเป็นซับ
ดับไปอัน
โอเค
โอเค
อันเนี้ยข้าวหอมข้าวหอมเวลานี้เสร็จนะข้าวหอมสองขวบก็เลขสอง
สองขวด
เขาสามแล้ว
ไม่ตอนนี้สองอยู่
สองขวด
สามแล้ว
สามสามโอหนึ่งไง
ถือไว้ เออ นั่น
สามขวด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
แล้วคนมาใกล้ๆ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าลูกเป่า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 
เอ๊
พี่เป่าก่อน ให้เป่าก่อน
โอเค
มีความสุขมากนะครับ
เฮ้ยอย่า
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ อ่ะหยิบกินได้หยิบเอาอันนึงเออ มันไม่กินหรอก
น้ำฝนลงมาแล้วน้ำฝน
ฝนเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะลูก เอาก็เป่า
สนุกกันก็อย่าทำ
กระดาษทิชชู่
เป็นอะไรอะลูก
ก็มีในกระดาษทิชชู่นั่นไง
ลงมาเร็วมากินเค้กอร่อยนะ
เอออ่ะนี่
มีส่วนร่วม
เอออย่าร่วมมากอย่าเรื่องอย่าโลภมากเขาจะแกะก่อน
ไม่ใช่อย่าเพิ่งแกะไปกินก่อนไม่แกะก็ได้
ข้าวหอมมันหยิบพังไปหมดแล้ว
อ่ะจะตัดใครใครจะเอาเค้กบ้าง
หนูหนูหนู
นี่คือของขวัญอันเลยค่ะขอตรงเชอรี่อ่ะก็เชอรี่เธอกินไปแล้ว
ดัง
เจ้าของวันเกิดนะคะ สวยมากเลยค่ะวันนี้
อันนี้
อันนี้
นี่น้องเจ้าของวันเกิดนะคะ
ถ่ายรูปให้ยายแต่ใจอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
กินดาวใช่ไหมเอาทิชชู่มาให้หน่อยอืมไม่รอด
คนนี้อ่ะเลิศสุด
มีสักสองคนกูยังหมดดินแกน
โอเคแต่ตูน
แต่น้ำฝนมันชอบกินช็อกโกแลตนะกับปลายฟ้า
น้ำฝนเลือกก่อนไหม
อันนี้ของน้ำฝนเหรอ
เนี่ยของหนูเอาตรงไหนก็ได้
พี่ส่งมอบให้น้ำฝน
น้ำฝนจะเอาอะไรนะเอาเชอรี่ใช่ไหมเอาเชอรี่
อ่ะส่งมอบหน่อยเขาเป็นพี่น้องกัน
ส่งมอบส่งมอบ โอเค โอเค
เออเอาเชอรี่กี่ลูกเอาน้ำฝนจะเอาเชอรี่กี่ลูก
เชอรี่สอง
น้ำฝนจะเอาเชอรี่กี่ลูก
เอาไปแล้ว
เอ
รอชมนะ ข้าวหอมปลายฟ้าน้ำฝน Channel นะ เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้จะมีคลิปวันเกิดของปลายฟ้า
มันมีคลิปใหม่ไอ้น้ำตกนางรองอ่ะ
ไปดูยัง เป็นยังไงบ้าง
ข้าวหอมถอดกางเกงในโชว์เป็นหน้าปกเลยอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เนื้อถอดกางเกงในแบบเนี้ยแล้วก็พี่รัฐยืนอยู่ข้างหลังอ่ะถอดกางเกงในอ่ะ
เอาให้ป้าเก๋เอาน้ำหมวยกัน
น่าจะน่าอยากกินอย่างอื่นแล้วเนี่ย
พิซซ่า
เอ้ยเจ๊เอ๋แบ่งกันไหมคนละครึ่ง
กินไปเลยเดี๋ยว
เยอะไปไหม
มันไม่อ้วนหรอก
มันจะกิน
ไม่อ้วนแล้ว
มันไม่อ้วนแล้วมันเกิน limit
ไฟฟ้ายิ้มสวยๆ เดี๋ยวจะเอาไปตัดคลิปให้สวย
แม่งนึกว่าจะตักให้พ่อเอาไปเก็บโอ้โห
ๆกินไปเลยคนเดียว
นี่เลยใครอยากกินพิซซ่า
ว้าว
น้ำหมวยใส่น้ำแข็งให้หนูหน่อย เค เอฟ ซี จ้าน้ำแข็งอยู่ข้างหลัง เอากล่องนู้นมาด้วย เค เอฟ ซี ไหน เค เอฟ ซี ไม่เห็นมีนี่ไงสวยเจ๊เอ๋เจ๊เก๋ในของขวัญวันเกิดของใบฟ้า
เราจะลุ้นลุ้นกันนะคะว่าของขวัญวันเกิดคืออะไรอ้าวดูเหมือนพี่ใบฟ้าเขาจะมีความลุ้นมากเลยนะคะ
แกะของขวัญนะคะอันนี้ของขวัญของป้าเก๋นะคะเขามันจะเป็นสีดำๆนะคะ
ข้าวหอมเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยเด็ก
พี่เดชมาแกะใกล้ๆหน่อยค่ะ
ขยับมาเนี่ย
ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้ยสงสารเข้าไปฟ้าจังเลย แต่ลันแต่ลันทัน
เอาไปเลยเอาไปเอาไป
มาม่าเผ็ดไง
บอกแล้วมันเป็นสีดำ
สีดำนะเด็ด
เฮ้ยอันนั้นบ้านหนูก็มี
อ้าวไม่รู้มาชนกันเลยเนี่ย
ๆดูหน้าหลานเนี่ยเจือนเลย
แต่หนูเคยกินมันนะมันก็เผ็ดไม่ค่อยมากหรอก
ให้ของดีกว่านี้หน่อยเถอะเนี่ย
ของขวัญที่แท้จริงอยู่ในนี้ มาดูของขวัญป้าเก๋ก่อน ของขวัญป้าเก๋อยู่ในโทรศัพท์
มันยังมาไม่ถึงนะเดช
มาดู
อุ้ย
หาแดนของขวัญที่แท้จริงอยู่ในโทรศัพท์ดืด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 อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาซื้อให้ตั้งหลายชุดนะ ว้าว
มีอะไรบ้างมัน
มีอะไรบ้างยังไม่แกะ
อะไรนะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะโอ้เอ๊ะปะเนี่ย
ถ้าเห็นแล้วจะอึ้งนะ
อันนี้คือกล่องมาจาก
ไม่เจอว่ะ
มันแกะไม่ได้อ่ะ
กันไกลอยู่ตรงนั้นไง
ตัดโต๊ะตัดโต๊ะ
ทำดีๆทำดี
มาม่า
ไหนไหนไหน
มาม่า
ชอบมาม่าแต่หนูไม่ชอบแบบเผ็ดแบบนั้นนะหนูชอบแบบโอเคโฮโบอ่ะ
อะไรนะ
โอเคโฮโบอ่ะ
ๆระวังมันแตกนะ
โอเคโฮ
มันแตกนะ
เนี่ยเนี่ยสวยนะ
ไฟฟ้านี่ของขวัญวันเกิดที่แท้จริง
โอ้เย่
ว้าวโอ้วันเกิดที่อะไร
อยากรู้
นี่นะคะ ของขวัญวันเกิดที่ไฟฟ้าสวย
อ่ะส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
ไฟฟ้ามารับมารับส่งมอบ ส่งมอบที่เอามารับส่งมอบสิไม่สนใจเลยเหรอส่งมอบเนี่ยจับเลยเออ
ส่งมอบนะครับ
ส่งมอบ
โอเคเรียบร้อย
ดีใจกว่ามาม่าโอเคเบิร์ไหม
ดีใจยิ่งกว่า
แล้วของน้าเป็นอะไรเนี่ยตกลง
แกะยังไม่ได้
ของน้าเป็นช็อกโกแลตกระป๋องหนึ่งแล้ว แล้วก็
แกะไม่ได้
อ้าวแกะไม่ได้กินก่อนก็ได้ค่อยแกะ
อ๋อมานี่
ไม่มีความพยายามมากกว่าแสดงว่า
อยู่นู่น
ไม่ค่อยอยากได้เหรอ
อ้าวสรุปแกะไม่ได้ไม่เอาแล้วเหรองั้นเอากลับบ้านนะ
อันนี้เขาไปเอาเรากลับบ้านเรา
เออไฟฟ้าเนี่ยน้ำฝนแกะได้แล้วไฟฟ้าไปดูเร็ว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 เอากรรไกรตัดเดี๋ยวกรรไกรตัดเอาเร็ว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 
นะลูก
เห็นแล้วนะเห็นแล้ว
มันคือมันคือมันคืออะไรอ่ะ
เอาหอมอย่าบอก
ข้าวหอมไม่รู้เหมือนกัน
ไปดู
เล็บทำไมมันต้องหอมมันแบบไปแบบไปแบบนี้
อ๋อมันเป็นยังไงนะ
นี่ตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตามันเป็นไข่ไอ้ยักษ์ยักษ์
ไข่ยักษ์ยักษ์โอ้ยตุ๊กตาก็ไม่ใช่ไข่ยักษ์ยักษ์
ก็ว่าอยู่ทำไมมันหนักๆเหมือนหม้อหุงข้าว
คืออะไรอ่ะหม้อหุงข้าว
กระปุกทองอ่ะ
หมูทองอะเหรอนี่ไงปัดปัดเออนั่นน่ะ
ได้ไหมอุ้มมาดิ เออ
ยี่สิบบาทเหรอ
โอ้
ถ่ายรูปหน่อยดิ
ไฟฟ้า
เอาเอาถุงออกดิ เก็บทั้งชีวิตแต่ว่าจะเป็นไม่ จบจะถึงปริญญาตรีเลยนะลูกนะ
ว้า
ระวังอย่าเอาไว้ชั้นสองนะเดี๋ยวบ้านถล่ม
ว
เอาถ่ายดิถ่ายรูปเอาข้างหน้ามันมาสิ
เอาไฟฟ้า
เอากล่องออก
โอ้ยน่ารักมากเลย เออ ก็ว่าอยู่ทำไมมันหนักเหมือนหม้อหุงข้าว น้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอานะ
ไม่ต้อง เอาไม่ต้องอ๋อเอาราคาออกให้
ชอบไหมชอบไหม โอเค
ดูนางฟ้า เหมือนผีบ้าไปนึง ดูดิใส่ก็ไม่ตรง
สวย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 
เจ้าของวันเกิดยิ้มหน่อยค่ะ ว้าว ไหนไหนให้ถ่ายรูปหน่อย
ข้าวหอมเต้นให้ให้พี่ไปฟ้าดูหน่อย พี่ไม่มีลุยวิตตองอ่ะเร็วๆร้องให้ฟังหน่อย
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนตู น้องน้องคงน้องไทยหู บัมบัมบัมตาลาบัมบัมบัมยังไงวะ
ข้าวหอมทำไมไม่ใช้หลอดกินหนูก็หก
ตาลาลาลาบัมบัมบัมทำไมมันเอ